ครับ
ดูไลฟ์อยู่เลยเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับ
เป็นอะไรพี่ฝ้ายปวดท้องเดี๋ยวกำลังจะคุยด้วยเลย
ต้องกินยา
นี่เลย รู้ว่าชอบกินซูชิแวะไปซื้อมาให้
โอเค ขอบคุณครับ
ว่าไงกำลังดูไลฟ์อยู่
<laughs> เดี๋ยวฝากพี่ฟ้า
จำได้เปล่า
เมื่อวานก็มา
ใช่
<laughs>
เออพี่ฝ้ายเดี๋ยวจะถามว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอานี่มาช่วยกายศาสตร์ได้พรุ่งนี้ตอนเย็นหนูมาฝากไว้ที่นี่ได้ป่ะ
เดี๋ยวหนูเดินไปตรงนู้นก่อน
พี่ฝ้ายแจกวันใช่ไหม
ใช่ทุกคนแล้วพี่ฟ้าบอกว่า คุณเนตรก็เท่ากับว่าเดือนเนี้ยมา2 ครั้ง แล้วบอกว่าเฮ้ยจะมา2 ครั้งยังไง หนูมาก่อน หนูมาก่อนพี่ฝ้ายอีก แล้วว่าอย่างนี้ แล้วบอกว่าหนูมาก่อนแล้วพี่ฝ้ายอ่ะ เอ้ยแล้วพี่อีฟอ่ะ จะมาแบบระหว่างที่หนูเป็นวันที่2อะไรเงี้ย หนูบอกว่า ใช่เหรอคุณเนตร แล้วว่าเรามาแล้วนะเขาคือจำข้ามเดือนเว้ยเขาจำข้ามเดือนผิด เขาจำแบบว่าข้ามเดือนผิด พี่เป็นนะ1 เดือนมา2 ครั้ง หนูว่าถ้าอย่างนั้นมันต้องเป็นเหมือนว่า น่าจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอันเนี้ยพี่ มันน่าจะเป็นการ เขาเรียกอะไรอะเป็นคาดเคลื่อนจาก เหมือนตกค้างงี้หรือเปล่า ไม่รู้อะหนูเคยเป็น แต่ว่า เป็นไปได้1 เดือน2 ครั้ง
เอาเลยไหมเอาลำโพงไปซ้อมข้างใน
ได้
ถ้าหนูเดินตามหาพี่นนท์อะแหกตายเลยอะ
ไปกินข้าวมา
เอ้าไปไหนอ่ะ เอ้าสั่งโต๊ะมาให้เนี่ย
เขาทำข้างในนะจ๊ะเนี่ย
อะไร มนุษย์
ตรงนี้หรือว่าตรงนู้นตรงไหน ตรงนี้หรือตรงนู้น ได้หมดแล้วแต่เขาอยู่ตรงนี้กันหมดแล้วมั้ง อ่ะ
ทำอะไร
ได้หมดอยู่นี่กันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ อืม
<laughs> โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ18 นาฬิกา
ให้ชิม
อะไรอ่ะ
ลอง
มันคืออะไรก่อนทำไมน้ำมันเป็น <laughs>
อะไรอ่ะ เอาซ้อมข้างในครับ
เขาจะซ้อมข้างในอ่ะ
ครับ
เอ้ยถ้าเขาไม่มีใครลุกแสดงว่าซ้อมตรงนี้ ถูกไหม
ก็ย้ายให้เขาบอกตรงนั้นเวทีเป็น
โอเค
ดนตรีอะ
เขาบอกว่าจะซ้อมคอนเสิร์ตที่นี่
เอาไปเนี่ยพี่ฝ้ายไปไหนอ่ะ ซัน
เต้นแขกอ่ะ
3,700 คนนั่งกันก็อย่าเบียดใครห้ามตดนะจ๊ะ ได้
ใครจัง
โอ้เปิดไฟดีกว่า
มืด
สว่างมาก
เออ นี่ ปิดตรงนี้ไว้
เอานั่นนะ
อืม รถติดอ่ะ
รถใหญ่มา
เสียงอะไรอ่ะ
กล้อง
เสียงระเบิด
กล้องติด
ระวัง
หรือว่า
โดนระบบ
ระเบิด
มันจะไปทางนี้
ไปไงอ่ะ
ไปเส้นนู้นอะ ติดไหม เส้นตรงเซเว่น
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย
เออ
เออ
ปีหน้ามี งานว่างสัก4 วันไหม ผู้จัดการ
จะไปไหนครับ
หาให้หน่อย เอามดลูกออก
ระวังรถ
เอาดี
จริง
ปวดท้องเหรอ
ปวดท้อง
เอามาเลือก
พี่ฝ้ายทำไมพี่ฝ้าย ปวดทุกวันเลยเหรอ
ใช่
พี่ฝ้ายกินยาไหม
กิน กินเยอะด้วย
กินแล้วเนี่ยอ๋อ
พี่ฝ้ายกินยาอะไรอะ
กินก็ไม่หาย
ใช่
หนูกินยาเม็ดสีฟ้าหาย
กินพารา ที่แพ้ไง
อ๋อ
พี่แพ้ไอบูไหม
ใช่
อ๋อ
พี่แพ้บูเฟน
หนูกินไอ้บู
เรียกโกเฟนหรือบูเฟน
ตัวยามันบูเฟนแต่ที่
แต่โก
แต่
คุณได้
เฟนมันคือยี่ห้อ
คือยี่ห้อ
ยี่ห้อถูกต้อง
หนูกินโกเฟ่แล้วหายอ่ะ เม็ดสีฟ้า แต่พี่ฝ้ายแพ้
พี่ฝ้ายสงสารเขาบอกเนี่ยฝ้ายเป็นเหมือนกันเลย
จริง
พี่ฝ้ายคือไม่ได้ปวดแค่แบบวันแรกเหมือนพี่ใช่ปะ
อืม เอ้ย พี่อีพอมีกระปู
เฮ้ย ดูในไลน์นั่นคะเนี่ย แต่หนูเคยแบบว่าปวดหัวใช่ปะแล้วหนูกินอีเมสสีฟ้าเนี่ยหยุดกึกเลย
เม็ดใหญ่ๆอ่ะ
มันแรงจริง
จริงที่เธอปวดหัวอะก็หายเลย
นะ
เขาบอกว่าไปตรวจค่ะพี่ฝ้าย
จะไปตัวหรือไปตัด
ไปตัดดีกว่าให้มันจบจบเจ็บแต่จบอ่ะ
ไม่แล้วถ้าตัดแล้วพี่จะเป็นไอ้นี่อีกไหม ไม่เป็นเลยเหรอ
ก็ไม่เป็นเมนไง
จริงเหรอ
ใช่
ไม่เป็นเลย
หูมันจะอั้นนะ
เราก็ไปถ่ายเลือดไง ไปบริจาคเลือด
ถ้ามันน่ากลัวนะพี่ฝ้ายเอาออกอ่ะ
คือพูดเล่นหรือว่าจะเอาจริง
จริงแต่มันทรมานไงทุกวันเนี้ย
ไม่เป็นไรนะหนูจะปกป้องพี่ๆเอง
แม่หนูอ่ะแม่หนูก็เอา ออกแล้ว
แล้วพี่มาเป็นอาทิตย์
เดี๋ยวฮอร์โมนเขาจะเพี้ยนเขาพูดงี้ ว่าฮอร์โมนจะเพี้ยนพี่ฟ้ายิงสวิงอยู่
คุณแม่เรียกเราว่าอะไรนางยักษ์ขมูขี่
เออนางยักษ์ขมุงขี่
ใครเรียก
คุณเนตร
พี่ฝ้ายจะไวทองทันทีเลยนะพี่ฝ้ายทำแบบนั้นอะ ไม่ดีค่ะเขาบอกว่าไม่ดีค่ะถ้าไปตัดออกอะ มันจะอั้นนะ อั้นแล้วก็จะแบบว่า เดี๋ยวงุนหงิดง่ายอย่าเลยไม่ต้องตัดแล้วทีเนี้ย
ดุกว่าเดิมอีก
ดีแล้วทุกคนขอบคุณที่บอก
ห้ามไม่ทัน
ตอนแรกคิดอยู่ว่าเออถ้านั่นเดี๋ยวจะให้ไปนี่เห็นทรมานเออไม่ต้องละอยู่เงี้ยแหละ เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งอดทนไป
อ้าวแต่ว่าไม่ให้ตัวเอลเดี๋ยวไปก่อน
ไปมาไม่ถึง
บางทีเขาก็นั่งอยู่เฉยๆแล้วเขาก็มองทางเล่นโทรศัพท์ไม่พูดไม่คุยกับใครแล้วก็ <laughs> แล้วพี่ถามพี่ฝ้ายบอกว่าอยากอยู่กับตัวเองเงียบๆสักพักหนึ่งพูดกัน เป็นไงอะน่ะ <laughs> สวิงแล้ว <laughs> อยากอยู่กับตัวเองเงียบๆสักพักหนึ่งแล้วบางทีนะเขาเป็นไอ้นี่ <laughs> เว้น <laughs> ปจดเขาเนี่ยเขาจะมา เราจะรู้ดิเพราะว่าเราอะจะมาตรงทุกเดือนใช่ปะ แล้วพี่ฝ้ายอะเขาบอก คุณเนตรปจดมา เนี่ยครั้งที่สองแล้วบอกครั้งที่สองอะไรพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายเพิ่งจะเป็นเนี่ย <laughs> ใช่เหรอ <laughs> เที่ยงด้วยนะ แล้วตัวเขาว่าเขาเป็นเดือนหนึ่งสองครั้งเว้ย
ใช่ถูก
แน่ <laughs> เที่ยงด้วย อ่ะเที่ยงด้วยอ่ะดูดิ เฮ้ยหนูมาแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวดีใจทำไมวะ
นี่
แน่ นี่เราเผลอดีใจเหรอเนี่ย
ดีมหัวเราะ ดีมหัวเราะให้มีเสียงตัวนี้
นี่เราเผลอยิ้มออกมาเหรอเนี่ย
มันหัวเราะ ไม่มีเสียงอ่ะมันหัวเราะไม่มีเสียงอ่ะสัน
นี่เราเผลอยิ้มออกมาเหรอเนี่ย
บ้าจริง
<laughs>
บ้าจริง